สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับปลาหมึกบดเต็มตัวนะครับตราสแน็ค ทาว์นนะครับก็ส่วนประกอบข้างหลังนะครับก็เขียนนะครับว่าปลาหมึก 100% ล้วนๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าเฮ้ยส่วนประกอบเนี่ยประทับใจมากนะครับคือปลาหมึก 100% ล้วนๆเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง แรน อ๋อมีซองรองด้วยนะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ตัวเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มาดูนะครับ packaging ขนาดนี้ แต่ตัวที่ได้เท่านี้ ก็เข้าใจอยู่นะครับว่ารูปเพื่อการโฆษณานะครับ แต่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยนะครับ ไอ้แผ่นเนี่ยเห็นไหมครับว่าไอ้แผ่นที่เป็นพลาสติกเนี่ยที่มันเป็นชั้นวางเนี่ยเฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพื้นที่ปลาหมึกอะนะครับ ไม่ถึงเลยนะจ๊ะไม่ถึงเลย เนี่ยมีอยู่เท่านี้นะครับปึ๊บหางเนี่ยตัวมีอยู่เท่านี้นะ เนี่ยเท่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับในรูป ก็เข้าใจอ่ะว่ารูปเพื่อการโฆษณานะแบบว่าแต่ว่ามันแบบอะไรอ่ะ นะครับ เนี่ยห่างกันเยอะมากเลยนะเฮ้ยแต่ว่ารสชาติเอ้ยกลิ่นก็ค่อนข้างดีนะครับกลิ่นค่อนข้างดี เนี่ยแล้วตรงเนี้ยความจริงนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับเขายังบดไม่ละเอียดนะคือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยใครเป็นเด็กๆนะครับมันจะเห็นนะครับมีจักรยานนะครับเขาขายเนี่ยไอ้ปลาหมึกนะครับแล้วก็บดความจริงอ่ะถ้าเกิดเขาเนี่ยระบดละเอียดกว่านี้นะมันยาวได้เท่าตรงนี้จริงๆนะครับสมัยพี่เด็กๆอ่ะจำได้อ่ะว่าเคยไปซื้อเนี่ยเฮ้ยเห็นมันตัวเท่านี้แต่พอบดนะแบบ ปุ๊บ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 เป็นมันละเอียดมากๆเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะแบนเรียบได้เท่านี้เลยนะ จริงๆนะครับก็ ควรจะบดให้ละเอียดกว่านี้นะครับอันนี้ <laughs> แต่ถ้าเทียบกับขนาดแล้วก็แบบว่านะครับ นะ เห็นแล้วยังเคืองอยู่เลยนะก็ได้มา2ตัวนะครับแล้วก็มีไอ้หางมันมาหน่อยนึงเนี่ยโอเคให้แต่กลิ่นปลาหมึกดีนะกลิ่นปลาหมึกดีโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ ก็เหนียวใช้ได้อยู่นะ เอาตรงนะครับ รสชาติตัวนี้ เหมือนกับปลาหมึก ที่ร้านปั่นจักรยาน เขาทำ แต่ไงอ่ะ สิ่งที่ขาดไปตัวนี้คือน้ำจิ้ม ความเหนียวได้ กลิ่นปลาหมึกดีแล้วก็เคี้ยวมีรสเค็มออกมา คือรสชาติของปลาหมึกบดจริงๆอ่ะ แต่งั้นครับรสชาติอย่างเงี้ยสิ่งที่เราอยากได้คือน้ำจิ้มนะจ๊ะ แต่ในซองเขาไม่แถมมาให้นะครับ เขาแถมมาให้แต่อะไรเนี่ยไอ้ซองกันชื้นนะครับอ๋อมิน่าล่ะสาเหตุที่เขาใส่ซองกันชื้นมาด้วยนะครับมันทำให้รสชาติของปลาหมึกเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็คือว่าเฮ้ย รสชาติอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ยเราอยากได้น้ำจิ้มนะครับถ้าเกิดคุณแถมน้ำจิ้มมาด้วยเนี่ยเฮ้ยมันจะ perfect มากขึ้นนะครับกับว่าเนี่ยไปบดนะครับให้มันความยาวมันตามรูปนิดนึงนะครับเนี่ยดูสิห่างกันเกือบ2เท่านะครับก็เข้าใจอยู่นะครับว่ารูปเพื่อการโฆษณาแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณบดละเอียดอ่ะมันก็จะได้เท่าตัวนี้นะก็ตัวนี้ก็แนะนำว่าให้กลับไปบดให้ละเอียดขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของรสชาติเรื่องของอะไรก็ ถือว่าได้ครับ โอเค เคี้ยวเหมือนกับปลาหมึกบดอ่ะ เคี้ยวไปการขายรสชาติปลาหมึกก็โอเคใช้ได้ แล้วก็ไม่ได้ออกมีกลิ่นเก่าๆอะไรออกมาโอเคครับเริ่มจากการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกด ไลค์ Subscribe และแชร์ด้วยนะ